ໄລ່ພຸ້ນເລີຍก็ได้
คนตำบักหุ่งก็งามเนาะ
โอ้ย
แซ่บแล้วนั่นนี่
เอาเงินให้พ่อ
ไปไปเลย
สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่บ้านนานะ มื้อนี้ก็ในระหว่างที่เฮาลงมาจากป่าทุกคน แล้วก็มาก็เจอชาวบ้านนะ เขาเจ้ามาเฮ็ดหนทางทุกคน เฮ็ดหนทางเพื่อที่จะให้พี่น้องที่สิไปอันบุญทุกคนนะ ไป มันสิมีงานบุญเด้ทุกคน งานบุญประจำปีนะ งานฮอยพระบาททุกคน งานบุญวัดฮอยพระบาทอยู่เทิงภูนั่นแหละนะ ภูสังแห่เฮา กะมื้อนี้เขาเจ้ามาเฮ็ดหนทางข้ามเซนี่แหละทุกคนนะ เป็น น่าสิเฮ็ดเป็นอันนั้นเลย เพิ่นสิเอาปูนเอาหยังมาเทนะทุกคนนะ ตามที่ว่าเฮาถามเขาเจ้านะ น่าสิประมาณเดือนหน้าทุกคน บุญนะ บุญงานประจำปีฮอยพระบาท
เอากล้ามบักใหญ่เลยให้หมู่ตีอีก โอ้ย บ่าวคิวโกะนี่นะ
โอ้ มาในหลายบ้านได้ บ่แม่นบ้านเดียวได้มาเฮ็ดนะ โอ้ เพิ่นใส่หินอันนี้เลยได้นี่ เฮ็ดขัวจม โอ้ พ่อบ้านลงมือเองเลยบ่ โอ้ แน่นอนเลยเด้
ผมสามสีสำมักขนาดแล้ว
<laughs> บ่ อันมื้อใดอันหาบุญน่ะ
มื้อ 12 13
12 13
แม่น 12 14 ฮอด 15 แล้ว ตักบาตรหยาดน้ำ
โอ้ เดือนใดตก เดือนนี้บ่ หรือเดือนหน้า
เดือน 2
เดือน 2 เนาะ
แม่น
โอ้
เดือนนี้แหละ วันที่ 30 มันก็ขึ้นละ
นี่ก็เพิ่นเฮ็ดอันนี้เลย อัน ไปได้แต่รถไถเนาะ
แม่น
เส้นนี้เนาะ
แม่น ไปได้แต่รถไถ แม่น เพราะว่าเพิ่นก็ยังสิฟอร์ดอยู่ เอารถฟอร์ด
เออ เพิ่นเอารถมาดุดอีก
แม่น อันนี้อันความลำบาก แต่ว่ามันเฮาสิ คันบ่เทแบบนี้มันก็ไปบ่ได้
มันข้ามยากเนาะ
แม่น
อ้าว นี่ทีมงานเฮา โอ้ มาเต็มอยู่นี่เนาะ
เออ มาเฮ็ดงานของเขานี่แหละ ทางขึ้น
ช่วงนี้เพิ่นได้ขึ้นป่าเลย
บ่
โจะก่อนเนาะ
โจะก่อน คาเวียกอยู่ เอามื้อหน้าพุ่นละ จะไปนำกันใหม่
แม่นๆ นี่แหละทีมงานเฮา
โอ้ย เจ้าอยู่นี่เจ้าตีโลด
ส่วนหินน่ะยังกะเพิ่นเอาในนี้แหละ แต่ว่าเดี๋ยวจักหน่อยน่ะสิมีพวกรถยังเอาปูนมาเทนะ โอ้ มานี่เขาเจ้าก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่นี่เลยได้นี่ ถือว่าช่วงนี้ถ้าเกิดว่าเขาเจ้าเฮ็ดแล้วนี่ก็ขึ้นภูขึ้นหยังนี่ก็สบายเด้ ส่วนหลายน่ะมันสิยากแนวนี้แหละทุกคนนะ โอ้ มีแม่ครัวคักแน่เนาะ
มีอยู่
เออ มีแม่ครัวมาเฮ็ดกินคักแน่อีก โอ้ เอา ครบขนาด
บักหุ่งนี่ก็ลงรถนี่
เออ คนตำบักหุ่งก็งามเนาะ
โอ้ย
แซ่บแล้วนั่นนี่
เอาเงินให้พร้อม
คนหล่อ
เออ
งามหมดเลย
<laughs>
บ่งามแต่ผู้เป็นหลังบ่บาน
มาเอา
เอาหยังเลย
ย่านเพียงเลิกกองเลย
บ่ แม่ครัวนี่มาแต่บ้านใดนี่ฮะ
เออ บ้านนาจันไต
นาจันไต
เออ นาจันไตหมดเนาะ นาจันไตได้หลายนี่แม่นบ่
แม่น
เขาไอ้ลอยได้บ่ได้มา ไอ้ลอย งานคริสต์มาสบ่
งาน
แต่ก่อนนะ กล้องเฮานะ กล้องตัวที่เฮาถ่ายนะมันตกในนี่นะทุกคน มาอยู่นี่นะ พอดีเขาเจ้ามุดน้ำมาพ้ออยู่ในนี่แหละ โอ้โห โอ้ ทีมงานเนาะ โอ้ เว้าแล้วบ้านนี่มาหลายกว่าหมู่เด้นี่ นาจันไตมาหลายกว่าหมู่เลย ก็ถือว่าเขาเจ้ามาเฮ็ดทางทุกคนนะ มาเฮ็ดทางแล้วก็ อันช่วงบุญด่านจักหน่อยนี่ก็ขอเชิญชวนพี่น้อง บ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกล หรือว่าต่างประเทศก็มาได้ทุกคน พอดีเดือนสิมานี่แหละทุกคนนะ ແນວໃດອີກແລ້ວ?
ປະກອບສວນແລ້ວບໍ່?
ເອີ
ປະກອບສວນແລ້ວບໍ່?
ເດ້ນີ້ປະກອບສວນກັນ. ເອົາພຽງວັດແຍກກຸ່ມ. ຮະ?
ແມ່ນມາເບິ່ງເຈົ້າ.
ເອີ ໂອ້ ອັນນີ້ເປັນວັງ
ອັນນີ້ພວກອັນນັ້ນເດ້ ເຂົາບຳນານແລ້ວພວກນີ້.
ເອີ
ເຂົາກິນບຳນານ.
ເຂົາກິນບຳນານເລີຍ ເລີຍແຍກມາຢູ່ນີ້ເນາະ.
ເອີ ແຍກມາຢູ່ນີ້.
ໂອ້
ມັນມີ
ຄັກໆ <laughs> ເອີ ມາໂຮມຢູ່ນີ້ໝົດເນາະ.
ເອົາ ຖ່າຍຮູບເປັນໜ້ານີ້.
<laughs> ເອົາ ສ່ວນທາງນັ້ນກະເຂົາເຈົ້າເຮັດກິນ ສ່ວນທາງໜ້າຄົນທີ່ອອກແຮງງານຢູ່. ເອີ ຢູ່ນີ້ແຫຼະ ມີແຕ່ພວກກິນບຳນານເນາະ. <laughs> ແນວໃດ ບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນປ່າເລີຍຊ່ວງນີ້?
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນເລີຍ ຄາວຽກ.
ຄາວຽກເລີຍ. ເອີ
ບໍ່ໄດ້ຈະຫາລົງມາ ຫຼືຈະຫາຂຶ້ນ.
ອັນລົງມາເລີຍອັນນີ້ຮະ ບໍ່ໄດ້ພໍຫຍັງ ໂອ້ຍ. ໂອ້ ທຸບເອົາຫີນໃນນີ້ໂລດ.
ເອົາປ້ອນໃໝ່ເລີຍເຈົ້າ.
ເອົາ ຂະຫຍັບມາ
ເລີຍ.
ດຽວໆ
ເຈົ້າງັດເລີຍ ບັດດຽວກໍສອດງັດ ງັດລົງມາ.
ເອີ ໄດ້ໃສ່ເລີຍ.
ໂອ້ໂຫ ຢ່າໄປເຮັດໄດ໋.
ວ່າຫ້ອງ ຫ້ອງ
ເອີ ຫ້ອງກໍຫ້ອງອັນພີນຊ້ຳ.
ຕັດກຳລັງເລີຍ ຕັດກຳລັງ.
ຕີໂລດ ຕີໂລດ.
ມາແລ້ວເພິ່ນເອົາຫີນຢູ່ນີ້ໂລດ.
ເດ້ ນີ້
<coughs>
ມັນຂຶ້ນມາດຽວກໍຂຶ້ນມາດຽວ.
ຖືວ່າຄັກເລີຍນະບາດນີ້.
ບໍ່ ມາແລ້ວເຂົາເຈົ້າເອົາປູນມາຖອກບໍ່ນີ້? ເອີ.
ຂະໜາດເດີກະຊ່າງນີ້ບໍ່ມີອອກ ໄຟນີ້ ໂອ້ຍ ມາແຕ່ເປີດຢູ່ນີ້ນະ ທີ່ລົດມາສູ່ເກີກະຊ່າງເປັນເພັດມາແລ້ວບໍ່ໄດ້.
ປາດຮອບມົງນີ້ ປາດຮອບມົງ
ປາດຮອບຊ່ວງມາເດ້.
ຊ່ວງພານະມັນ
ມັນຊຶມ ລັກສະນະນ້ຳມັນຊຶມອອກນະ.
ແລ້ວໄປໃສ່
ໃສ່ຊ່ວງ ເອົາຕົວນີ້ເຮັດຊ່ວງ ບໍ່ຕ້ອງເອົາຕົວລົດ ລົດມັນອອກມາທາງນີ້ ໂອ້ຍ ຈະເປີດຈະຍັງຍາກ ປະມານ.
ໄດ້ແກ່ໄມ້ແຕ່ພາກເຊສະບາຍແລ້ວບາດນີ້.
ລອງເບິ່ງແລ້ວບໍ່ນີ້ຮະ? ລອງເບິ່ງກ່ອນແລ້ວເນາະ. ໄມ້ຫຍັງນະ?
ໄມ້ແດງ.
ໄມ້ແດງ
ນ້ອຍເຂົາເມືອເຮັດບ້ານ.
ຂຶ້ນໃໝ່ລະ.
ໄດ້ກັບແລ້ວບໍ່?
ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ພວກວິຊາການເຂົາເດີ. ເອົາເລີຍ ເຊີນແຊບໄປກິນເດີ.
ກິນເຂົ້ານຳກັນກໍໄດ້.
ເອົາໂລດ ກິນເລີຍ ຈັບໄດ້ເນາະ ນີ້ເຮັດເດີເນາະ.
ບໍ່
ຮະ
ມານີ້ສອງໝູ່ບ້ານບໍ່? ມາເຮັດ
ສອງບ້ານ.
ເອີ ຊ່ອງເດີເຮີ້ຍ.
ເອີ ບ້ານໃດ? ບ້ານ
ນາຈັນໄຕ
ນາຈັນໄຕເນາະ.
ນາຈັນໄຕກັບກະແສນເນາະ.
ເອີ ແມ່ນແຫຼະ.
ສອງໝູ່ບ້ານເນາະ. ເພາະວ່າທາງນີ້ມັນເປັນທາງຜ່ານຂຶ້ນໄປ
ເອີ ທາງໄປດ່ານມົນ ທາງເດີ
ດ່ານມົນ ດ່ານກັນດ່ານມົນເນາະ. ງານບຸນປະຈຳປີ.
ເອີ
ນະ.
ເອີຍ ເອົາໂລດໄດ້ເຊີ ເອົາໂລດ ເອົາໂລດ.
ໂອ້
ເອີ ບໍ່ໄດ້ ກິນໂລດ.
ຕັ້ງນະຄັບ ພາກັນກິນເຂົ້າເລີຍ. ອັນນັ້ນນະຊິເປັນບ້ານນາຈັນໄຕ
ເຈົ້າ
ແມ່ນບໍ່? ເຈົ້າ ບ້ານນາຈັນໄຕເນາະ. ບ້ານໄກເດ້ ມາກິນເຂົ້າຢູ່ພີ້.
ບ້ານນາຈັນໄຕຄຳ.
ເອີ ນາຈັນໄຕກໍມີຄຳອີກ.
ນາຈັນໄຕຄຳ.
ບໍ່ມີຄຳດອກ ບໍ່ມີຄຳດອກ.
ເອີ ເອີ ຮະ ນີ້ກໍສວນບ້ານກະແຊນນະ ກໍເພິ່ນ ເຂົາເຈົ້າໄປກິນເຂົ້າຢູ່ບ້ານທຸກຄົນ. ເອົ້າ ນີ້ກໍເພິ່ນອັນນັ້ນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວທຸກຄົນນະ ມີແຕ່ເພິ່ນຊິເອົາມາຖອກອັນນີ້ ແຕ່ວ່າທັນໄດ້ອັນນັ້ນເດ້ ຍັງຖ້າລົດ ຖ້າລົດມາ. ໄປ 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 ເອົາ ນີ້ກໍຖືວ່າເພິ່ນເຮັດຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ມີແຕ່ເອົາອັນນັ້ນມາຖອກທຸກຄົນ ເອົາດິນເອົາຫຍັງມາຖອກແລ້ວກໍຮຽບຮ້ອຍນະ. ເພາະວ່າຕອນນີ້ເພິ່ນຖ້າລົດປູນ. ສ່ວນທາງນີ້ກໍເຂົາເຈົ້າກິນເຂົ້າບາດນີ້.
ມາ ມາ ມາ.
ເອົາ ເອົາ ເອົາເລີຍ ເອົາເລີຍ ເອົາເລີຍ
ມາ ມາ ມາ
ເອົາເລີຍ. ໄດ້ຫຍັງກິນນະ?
ໂອ້ຍ ແກງ
ແກງເປັດ ແກງໄກ່ ຄົບໝົດເນາະ.
ຕຳບັກຫຸ່ງ
ຕຳບັກຫຸ່ງພ້ອມ.
ເຈົ້າ.
ໂອ້ ຄັກຂະໜາດ. ເອົາເລີຍ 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 ເອົາ ເອົາ ເອົາ. ອໍ ໂຕ ຕຳບັກຫຸ່ງ
ແຊບ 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 ແຊບ.
ເອົາຈານໜຶ່ງບໍ່ ເອົາສອງ ພໍແລ້ວ.
ມາ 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 ມາ. ວ່າມັນກິນຕາມຄົນໄດ໋
ພໍ່ເອົາເດີ ຕຳຫຸ່ງເດີ.
ກິນແຊງໜ້າເຂົາ.
ມັນຫຸ່ງຫຼາຍເດີ ຈະເປັນຄຸກເດີ.
ໂອ້ຍ ແນວໃດເບິ່ງເພິ່ນຫຳກ່ອນໝູ່ໄດ໋.
ໂອ້ຍ
ໂອ້
ເອົາກັນ ເຂົ້າມາ ເອົາກັນນີ້ ເຂົ້ານີ້.
ເອົາເລີຍ ເອົາເລີຍ
ເຂົ້າມາໜ້າ.
ໂອເຄ ໂອເຄ.
ມາເດີ FC ທັງຫຼາຍເດ້.
ໂອ້ ເນາະ ຄັກເລີຍເນາະ ກິນແຄມນ້ຳເນາະ.
ຫຼາຍຄົນກິນນຳກັນນະ ແຊບນະ. ມາ ເຂົ້າມາ ເຂົ້າມາ. ຕຳບັກຫຸ່ງກັບຕົ້ມໄກ່ມາ ມາ. ນີ້ເຂົ້າແຊບໆນີ້ ໂອ້ຍເນາະ.
ຍັງໄດ້ມາກິນຢູ່ປ່າຢູ່ເນາະ.
ມາ ມາ.
ຕຳບັກຫຸ່ງ ແລ້ວກະແກງໄກ່ໃສ່ໝາກຜັກ.
ເອົາກິນບໍ່?
ບໍ່ ແກງໄກ່ໃສ່ໝໍ້ໄງ.
ໃສ່ໝໍ້. ເອີ ຖືກຕ້ອງ.
ປາ ຄືໄປຢູ່ໃນຫ້ອງໄປສວນເບເບ້.
ຄົນຫຼາຍໄດ໋ມື້ນີ້.
ມານະໄກ່.
ມາ ມາ ເຂົ້າມາ.
ຢູ່ໃສຈຸຜູ້ຍິງອັນບ້ານກະແສນຫັ້ນຢູ່ໃສ?
ແລ້ວ
ບ້ານໃກ້ເນາະ.
ມາ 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 ເດ ເຈົ້າໄດ້
ເອົາ ບໍ່ຄືເຈົ້າ
ມາ ມາ.
ໄປເບິດເລີຍ.
ເອົ້າ ນີ້ກະຕອນນີ້ເຂົາເຈົ້າເຮັດຫຍັງຮຽບຮ້ອຍແລ້ວນະທຸກຄົນ ແລ້ວກະພັກກິນເຂົ້າບັດນີ້ຮະ ມີແຕ່ຖ້າລົດນະ ຖ້າລົດອັນທີ່ເຂົາເຈົ້າເອົາປູນມາຖອກນະທຸກຄົນນະ. ແຕ່ວ່າເພິ່ນວ່າບໍ່ແນ່ ບางທີກໍບໍ່ໄດ້ມາມື້ນີ້ ແລະມື້ອື່ນນັ້ນເຂົາເຈົ້າຊິໄດ້ຂຶ້ນໄປເທິງ ແລ້ວກະຖາງທາງນະທຸກຄົນ ເຮັດທາງຂຶ້ນນັ້ນແຫຼະ. ແຕ່ເສັ້ນທາງເສັ້ນນີ້ຫາໄປໄດ້ສະເພາະກະບະຄໍຍາວ ແຕ່ວ່າພວກລົດອັນນະໄປບໍ່ໄດ້ນະ. ສ່ວນລົດໃຫຍ່ລົດຫຍັງນະ ມັນຕ້ອງໄປເສັ້ນພະລານທຸກຄົນ ເສັ້ນພຸ້ນໄປນະ. ເອົ້າ ແຕ່ກ່ອນນີ້ມີແຕ່ຊິຍ່າງໃນນີ້ແຫຼະ ແຕ່ບັດນີ້ສະບາຍແລ້ວເດ້ບັດນີ້. ຖ້າເກີດວ່າເພິ່ນຖອກຫຍັງຮຽບຮ້ອຍແລ້ວກະຖືວ່າຈົບບັດນີ້ນະ ໃສ່ສະບາຍເລີຍ. ເຮົາກໍໄດ້ເສັ້ນທາງຂຶ້ນປ່ານຳທຸກຄົນ. <laughs> ແຕ່ກໍຊາວບ້ານເຂົາເຈົ້າມາເຮັດນີ້ກໍມີຢູ່ສອງໝູ່ບ້ານ ມີນາຈັນໄຕ ແລ້ວກໍກັບບ້ານກະແສນທຸກຄົນນະ. ບໍ່ໄດ້ມາບໍ່ບັດນີ້ຮະ? ມີແຕ່ຖ້າລົດອັນນະບໍ່? ລົດຖອກປູນບໍ່ໄດ້ມາຕິ?
ມາໄດ້ກິນເຂົ້າກ່ອນ.
ເອີ
ນີ້ ນາຂ້ອຍຢູ່ນີ້.
ເອີ ນາເຈົ້າຢູ່ນີ້ນີ້. ເອົ້າ ແລ້ວຈັ່ງໃດກໍຊິໄດ້ເດີນທາງກັບທຸກຄົນ. ອັນນີ້ຫັ້ນ ໃນລະຫວ່າງທີ່ເຮົາລົງມານະ ເຮົາລົງມາຈາກປ່າທຸກຄົນ ຂຶ້ນໄປລອບນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ພໍ້ຫຍັງດອກ. <laughs> ດຽວຈັ່ງໃດກໍເຈີກັນໃນຄລິບວິດີໂອຕໍ່ໄປທຸກຄົນນະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງລະ ບາຍບາຍ.